บอกเลย
มึงเอามาให้กูมา
ยิงไปไม่ค่อยตายเลย
มึงเอามาโดเนทให้กูเล่น
ไอ้เหี้ยเอ็นยิงโคตรเจ็บเลยสัส เหี้ย
ขนาดตัวเปล่ายิงไปสี่นะไม่ตาย
โง่อะมีเอ็ด
อันหนึ่ง
โอ้โหบักหาม
แตกสอง
เออ
แตกสาม
เอาดิ
เออเอาดิ LIPSO มาแล้ว
เอาเลยดิ
มา
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคาแคท
มันโถมแล้วมัน
เงียบเงียบเออรู้ละ
เฮ้ยเพื่อนตีเปล่า
โถมแล้ว
มาได้สอง
ตีเปล่าตีไหม สองคนที่เกิดตีเปล่า
ยื้อไว้ยื้อไว้เพื่อน
แตกสอง
สวยเพื่อนสวยเพื่อนโอ้
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มันยิงมือตาย
เอาเพื่อนตาย
ทำไม แค่มือวะยิงตัวตาย
เฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ยผมยิงไม่ได้ว่ะ
โอ้ตาย อยู่ร้านแท็กเตอร์เด้อตัวนึง
ไม่เอาแล้วของอ่ะไม่เอาแล้ว
ตายตายหมด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย